สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะเป็นภาพหาดูยากนะครับผม ตัวท็อปของประเทศไทยนะฮะแต่งตัวโคตรเรียบร้อยเลยวันนี้นี่ดูกันเลยนี่นี่ยูมิโกะปกตินี่มันต้องน้อยชิ้นกว่านี้ไหม
ใช่มันต้องน้อยชิ้นพี่จะดูไหมล่ะ
เออเฮ้ย อ่ะน้องเจสซี่บาทครับวันนี้ทำไมเรียบร้อยอย่างฮะ
โอ้ปกติก็เรียบร้อยค่ะ
มาเป็นร้อยก็เรียบ
เออมาเถอะ
อามี่ครับวันนี้รู้สึกขัดขัดกับการแต่งตัวตัวเองไหม
วันนี้แบบว่าเรียบร้อยที่สุดในชีวิตแล้วพ่อ
อันนี้อันนี้ยืนยัน
จริงใช่ไหม
ยืนยัน
ปกติปกติแต่งตัวอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะ ขนาดอยู่บ้านยังยังไม่ใส่อย่างนี้เลยอ่ะ
ดูฮะวันนี้อ่ะนิวนิวอามี่เจสซิตแล้วก็ยูมิโกะปกตินี่โอ้โหแหกแหวกขึ้นมานี่
ประวัติศาสตร์นี่คือ
เออ
เพราะว่างานงานงานเขาเน้นย้ำว่า
ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์
ใช่เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่ได้เขาไม่ได้ย้ำมารอบเดียวนะ บอกเลยเขาย้ำมาหลายรอบ
ย้ำเลยย้ำย้ำ อันนี้คือเรียบร้อยสุดแล้วค่ะ
เขากลัวพวกหนูไม่เข้าใจคำว่าเรียบร้อย
เรียบเรียบเรียบร้อยของพวกเองปกติมันไม่ใช่อย่างนี้
ถ้าถ้าเรียบร้อยอีกแบบนึงอาจจะเป็นแบบผ้าซาตินบางๆอะไรอย่างเงี้ย
อารมณ์แบบชุดนอนไม่ได้นอน
เรียบร้อยมารอยก็เรียบ
มาถึงเปล่า
จัดไป
จัดไปค่ะ
ซีซีเกิล